สวัสดีครับผมวันนี้ PrePlay นะครับจะมาทดสอบการบันทึกวิดีโอครับผมเปิด อี ไอ เอส หรือการสั่นแบบโปรแกรมนะครับหรือใช้ซอฟต์แวร์ในการเป็นการสั่นนะครับในรุ่น POCO X สาม นะครับผม ผมบันทึกความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ เดี๋ยวผมทำการเดินปกติให้ดูนะครับ อันนี้คือผมเดินปกตินะครับ ขณะนี้ผมกำลังเดินปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเดินเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือเดินเร็วขึ้นนะครับ เดินเร็วๆครับผม ผมถ่ายวิดีโอช่วงๆประมาณ หกโมงเย็นนะครับ อันนี้คือเดินเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวิ่งเหยาะๆให้นะครับ ว่าถ้าเราวิ่งไม่ใช่วิ่งเร็วนะครับ วิ่งพอเหยาะๆนะครับให้นะครับ อันนี้คือการวิ่งเหยาะๆนะครับ ถ้าวิ่งเร็วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าวิ่งเหยาะๆนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือเดินปกตินะครับ ครับผม นะครับผมอันนี้คือเดินปกตินะครับ อันนี้คือการแพนนะครับ สมมุติถ้าเราแพนกล้องนะครับ ก็จะแบบนี้แหละครับ ผมจะไม่ตัดนะครับผมจะให้ดูแบบสดๆไปเลยนะครับ นี่นะครับสมมติผมแพนจาก ล่างนะครับขึ้นบนนะครับ จะประมาณนี้เลยครับผม ผมจะแพนจากขวาไป ซ้ายไปขวานะครับ ผมจะแพนเป็นวงกลมเลยนะครับ อันนี้คือเดินปกตินะครับ สมมุติเราถ่ายแบบนี้นะครับ นะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็จะแบบ หัวค่ำนะครับผม สักหกโมงเย็นนะครับผม นะครับสำหรับผมนะครับก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง PrePlay ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ